ในคลิปนี้มาพบกับแก๊งของ Sprunki ร่างสุดหลอน มาดูกันนะครับว่าพวกมันจะเก่งและโหดขนาดไหน ก่อนรับชมคลิปก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคน เรามาดูพร้อมๆกันเลย Let's go สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็มาพบกับแก๊งของ Sprunki ร่างสุดหลอนนะครับทุกคนหรือว่า horror Sprunki นะครับทุกคน นี่เลยนะครับเอ๊ะอันนี้มันดูไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่อะทุกคนโอเค เดี๋ยวพี่เจฟลีจะขอเพิ่มทีละตัวละกันอะเริ่มต้นจากตัวแรกของเรานั่นก็คือเจ้าฟันบอด horror ฉันคือปีศาจฟันบอดเอ๊ะร่างนี้มันก็แค่เหมือนมันมืดๆเฉยๆครับทุกคนอะเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับร่างปกติให้ดู นี่คือร่างปกตินี่คือร่างสุดหลอนนะครับร่าง horror โอ้โหแทบจะไม่ต่างกันเลยร่างนี้มันไม่ยิ้ม อันนี้ยิ้มแล้วก็สีนะครับ นี่คือสีที่มืดกว่า แล้วก็สีที่สว่างโอเค เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าไอ้เจ้าฟันบอดร่าง horror นี่มันจะโหดขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราจะให้แก๊งของสุโกซีละกันอ่ะเอาเป็นเหยื่อให้กับเจ้าฟันบอด horror นะครับทุกคนเอาเป็นร่างปกติก่อนละกัน เป็นเจ้าแพนด้า แพนด้าร่างปกติเฮิบนี่โอเคมาเรามาดูกันทำอะไรได้บ้างแล้วเนี่ยฉันทำได้หลายอย่างเลยเฮ้ว้าวฉันอยากกินหมีแพนด้าจังเลยดูปากมันดูปากมันเฮ้ยนี่ไงครับทุกคนปากมัน ขยับด้วยเมื่อกี้นี่ไงนี่ไง เห็นไหมมันขยับตลอดเลยนะครับ มาขอไปใกล้ๆหน่อยมันต่อยได้ไหมขอต่อยนี่เนี่ยหนึ่งทีเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันกลายร่างเป็นปีศาจซูโกซิได้ไงวะเนี่ยฉันไม่เคยเจอไอ้ตัวนี้โอเคเดี๋ยวต่อยตัวทำมันหน่อยนี่แน่ต่อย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 โอ้โหต่อยได้อยู่นะครับทุกคนอ่ะ ถัดมาครับมีอะไรบ้างความสามารถของมัน แล้วก็มี ulti ไหม มี ulti ทุกคนเฮ้ย ulti มันกรีดร้องเปิด ulti ใส่นี่แน่ เอ๊ะแต่ว่า ulti มันดูแรงอยู่นะครับโอ้ยต่อยทีเดียวสามเลยเหรอเอ้ยนี่ลบไปหน่อยนี่กรีดใส่หูซะเลยให้หูแกแตกซะเลย เฮ้ยทุกคนมันกรีดได้ด้วยนี่คือ ulti ของมันครับนี่พอกรีดทีก็คือร่างพอดีก็จะหายแล้วก็ต่อยไปหนึ่งทีหนีก่อนมือนี่แน่กินซะเลย โอ้โหมี ulti อยู่นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่เจฟลีทดสอบแบบว่าให้มันสู้เองดีกว่านะครับทุกคน เอ๊ะว่าแต่มันจะเปิด ulti อะไรมาไหม3 2 1ไปอ่ะสู้เองหน่อยดิลองดูหน่อยเป็นไง ฮะอะไรวะเนี่ยเอ้า โดนทีเดียวโอ้ฉันไม่ไหวจริงๆไอตัวบ้านนี้มันโอ้โหจังเลย เอ้านึกว่าจะสู้ครับทุกคนไม่ไหวอ่ะ งั้นต้องลองแบบว่า1-1กับตัวอื่นบ้างดีกว่าที่แบบว่ามีพลังน้อยกว่ามันนะครับทุกคน เฮ้ยอยู่ไหนเอ่ยนี่เจ้าฟันบอดก็ร่าง horror ขอสู้กับใครเอ่ยโซนิกแล้วกัน โซนิกร่างแบบว่าไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ร่างนี้แล้วกัน ไปเลยครับฮึบมาแล้วมาแล้ว ไม่แน่ ฉันเปิด ulti ใส่ซะเลยฉันโหดกว่าแกมาดิมาดิมานี่นี่เปิด ulti ใส่ซะเลยโอ้จริงด้วยครับอ่ะถ้าร่างบานาน่าเป็นไง เอาระเบิดไปกินนี่แน่ต่อยมาดิก็มาดินี่ต่อยโอ้ยเลือดลดนี่ต่อยต่อยเอาระเบิดฉันไปกินอ๋ออ๋ออ๋อไม่โอ้ยระเบิดระเบิดใจเย็นเพื่อนโอ้โหระเบิดระเบิดโอ้เรียบร้อยครับ ไม่รอดนะครับโอเคตัวถัดมากันเลยนั่นก็คือใครเอ่ยใครเอ่ย นี่เลยนะครับก็คือเจ้ากรีน Sprunki horror นะครับทุกคน นี่คือร่างเจ้ากรีนครับโอ้ถ้าร่างปกติของมันก็ เป็นแบบนี้นะครับทุกคนแล้วนี่ก็คือโอ้โห ลูกกระตาออกมาตอนนี้ร้อนเนี่ยโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยร่างกรีนนะครับโอ้โหร่างสุดสยองขวัญ โอเคมาแต่พี่เจฟลีจะขอดูความสามารถหน่อยว่ามันมี ulti อะไรบ้างรอบนี้เอาเหยื่อให้มันเป็นใครเอ่ยเอาเป็นเจ้าฉลามแล้วกันนะครับ ฮึบนี่เป็นฉลาม มา ไปจัดการมันเลยเจ้ากรีได้เลยไม่แน่ต่อยต่อยเดี๋ยวมากายล่างมากายล่างเอ้ยขอวิ่งนี้ก่อนละกันมันไอ้พวกนี่แน่กายล่างแล้วเหรอนี่โอ้ยกายล่างอีกแล้วโอเคงั้นขอเปิด ulti เลยละกันนี่ ulti ก็เหมือนกันนะครับทุกคน ulti ของมันก็คือกรีดร้องนะครับสำหรับเจ้ากรีนนะนี่ต่อยแล้วก็กรีดร้อง กรีดร้องเปิด ulti รัวๆเลย เปิด ulti รัวๆเลย ยังไงเอ่ยขอเปิด ulti รัวๆเปิด ulti นี่แน่นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวถ้าให้มันมาสู้เอง ว่ามันจะโหดขนาดไหนครับ สู้กับโซนิกตัวเมื่อกี้ เอาใครดีเจ้าโซนิกเอาเป็นร่างนี้แล้วกันโอเคไป ไม่แน่พุ่งใส่เลยมาดิกระโดดได้กระโดดได้เหมือนกันฉันก็กระโดดได้เหมือนกันไอ้เจ้าโซนิกแกกลัวใช่ไหมนี่เนี่ยฉันมีตาที่ถลนออกมา อยู่นิ่งสิทำไมไม่นิ่งวันนี้เฮ้ยกระโดดขึ้นไม่ไหวโอ้ไอตัวนี้มันกระโดดบ่อยเกินครับอ่ะเอาตัวอื่นบ้างอ่ะนี่ไงอยู่ไหนอ่ะเอาหาย เจ้าเทลเป็นไงไม่แน่กระโดดใส่ก็เปิด ulti ใส่ซะเลยฮ่าฮ่าฮ่าเจอกับเจ้าบาน่าหน่อยเอาระเบิดฉันไปกิน นี่แน่ต่อยต่อยต่อยโอ้ไอเจ้าบาน่าต่อยต่อยต่อยโอ้ระเบิดระเบิดเพื่อนโอ้ระเบิดนี่แน่ ต่อยต่อยโอ้โหไอตัวนี้ต่อยรัวๆเลยโอ้นี่ต่อยนี่แน่ นี่ระเบิดฉันไปกินมาแล้วนะเออแต่มันวิ่งตามระเบิดพอแล้วพอแล้วเพื่อนโอเค เราก็ได้เห็นความสามารถแล้วครับสำหรับเจ้ากรีนนะครับ Sprunki horror โอเค ตัวถัดมากันเลยก็จะเป็นเจ้านี่เอ้ยใครวะเนี่ย horror ทุกคนมันมีตาตรงนี้ด้วย เอ๊ะมันเหมือนแผ่นสี่เหลี่ยม เหมือนกุญแจนะครับเป็นรูกุญแจเลยอะ Sprunki horror โอเค ร่างนี้จะโหดขนาดไหนเอ่ย เหยื่อของมันในรอบนี้ขอเป็นเจ้าแกะละกันอะ ฮึบโอเคมาพี่เจฟลีขอสิงร่างหน่อยละกัน ฮึบฮึบนี่โอ้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแค่นี้เลยครับทุกคนมา ขอต่อยด้วยหอยกันไหนต่อยเอาต่อยไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวต่อยไม่ได้ร่างนี้มันต่อยไม่ได้โอ้ยต่อยทำไมต่อยไม่ได้เนี่ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ต่อยไม่ได้ครับโอเคงั้นเราเปิด ulti หน่อยเปิด ulti โอ้เดี๋ยวโอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้ค้างค้างค้างโอ้ยค้างเลยโอ้เดี๋ยว ulti อะไรวะเนี่ย นี่แน่เสียง ulti ของมันครับ ulti อะไรไม่แน่ใจครับทุกคนโหดมากเลยเดี๋ยว ulti อะไรของแกวะเนี่ย นี่โอ้ทุกคนดูกระเด็นเลย โอ้อย่างโหดเลย ไอตัวนี้ โอ้แทบจะโอ้โหค้างโอ้โหโหดเกิน ไอตัวนี้โคตรโหดครับ ulti ของมัน เดี๋ยวถ้าปล่อยให้มันสู้เองล่ะเป็นไง อุ้ยพวกนี้กายละกายร่างเป็นปีศาจ นี่ เอาเราไปไม่สู้กันเพื่อน สู้กันไหมอ่ะสู้กันหน่อย ไม่สู้กันครับอะไรวะเนี่ยไอตัวนี้แกเป็นใครทำไมแกไม่สู้ สู้กันสิ ไม่สู้ครับทุกคน ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับโอเคถือว่าไอตัวนี้มันไม่ค่อยอยากจะต่อสู้นะครับแต่ว่า ulti มันโหดมากๆเลยโอเคมาเรามาดูตัวถัดมากันต่อปุ๊บปุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ตัวถัดมากันเลยนะครับ <laughs> แล้วปล่อยออกมาทีละตัว ใครเอ่ยใครเอ่ย ปึ๊บนี่เลยครับทุกคนก็จะเป็นเจ้า Orange Sprunki Horror มีอะไรบ้างร่างกายของมันมีหัวใจอยู่ตรงนี้นี่คืออะไรกระดูกของมันเหรอ กระดูกโผล่ออกมานะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็มีน้ำตาเป็นเลือดใช่แล้วฉันเสียใจ แล้วก็มีคิ้ว เหมือนปกตินะครับหน้าตาของมันแต่ว่ามันร้องไห้เป็นเลือดนี่ไงนี่คือร่าง ปกติครับร่าง horror ครับโอเคไอตัวนี้จะโหดขนาดนั้นแล้วเนี่ยมาเอาเหยื่อให้มันใหม่ เหยื่อมารอบนี้ก็ขอเป็นเจ้า หมูละกัน ชึบเอาเป็นหมูเป็นเหยื่อให้กับมันนะครับทุกคนเอาสักประมาณ5ตัวพอ ฮึบ มา พี่เจฟลีขอสิงร่างหน่อยละกัน เฮ้ๆฉันชอบกินหมูขอกินหมูนี่แน่งามเอ้ย ulti ของมันต่อยได้ไหมต่อยก็ได้อุ้ยต่อยทีเดียวต่อยแรงนะต่อยแรงอยู่นะต่อยแรงอยู่นะต่อยถือว่าแรงอยู่นะครับโอเคถ้าติเอา ulti ฉันไปกินงานแน่ๆกินใส่หูแตกไปเลยโอ้โห ถือว่าโหดเหมือนกันนะเนี่ยนี่แน่นี่แน่เอ้ยเลือดมีเท่าไหร่เลือดมีอยู่ 30,000นะครับโอเคถือว่าไอ้เจ้า horror Sprunki Orange นี่คือโหดอยู่นะครับโอเค ตัวถัดมากันเลยนะครับทุกคนตัวถัดมาก็จะเป็นไอ้เจ้าตัวสีแดงอุ้ยไอ้ตัวนี้เท่หัวกะโหลกอุ้ยครึ่งนึงเป็นหัวกะโหลกครับทุกคนแล้วก็มีอะไรวะเนี่ย มีเสาอากาศเสาสัญญาณเหรออ๋อน่าจะเป็นเชือกรัดคอมันครับทุกคนไอ้ตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรเดี๋ยวมันมีไส้มันคือกระสือปะเนี่ยแกคือกระสือปะเนี่ยไอ้เจ้า horror Red นี่คือร่างปกติของมันนะครับนี่คือร่าง Sprunki Red Horror โอ้โหแตกต่างกันเลยนะครับร่างนี้น่ากลัวจังเลยโอเค มาดูกันนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหน เอาเหยื่อให้มันกินก่อน รอบนี้เราจะเอาเป็นกวางฮึบโอเค เป็นเหยื่อให้กับเจ้า ไม่เจ้า Red Sprunki Horror ไปกันเลยทำอะไรได้บ้าง ขอต่อยหนึ่งที ขอต่อยหนึ่งที โอ้ยต่อยแรงอยู่นะ ต่อยหนึ่งที โอเค ulti ล่ะ3 2 1เปิด ulti ไม่ โอ้ ulti ก็กรีดมาเดิม ulti กรีดมาเดิม อุ้ยถือว่าได้อยู่นะครับทุกคนถ้าปล่อยสู้เองเป็นไง ฮึบเรียบร้อย โอ้ถือว่าไอตัวนี้โหดนะครับ เท่มากๆเลยนะครับ พี่เจฟลีขอจัดการมาก่อน จะไปไหนเพื่อนมานี่มานี่อย่าเพิ่งไป มานี่อย่าเพิ่งไป โอเค ตัวถัดมากันเลยนะครับทุกคน ตัวสุดท้ายของเราใช่ไหมเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยนี่ไอตัวนี้ก็คือไอเจ้าเบสเหรอเอ้ยซิลเวอร์ซิลเวอร์นี่ไง เฮ้ยใช่ครับเจ้าซิลเวอร์มีหัวแค่ครึ่งเดียว ฉันหาหัวฉันไม่เจอ หัวฉันมีอยู่แค่ครึ่งเดียวเฮ้ยจริงด้วยครับ มีหัวอยู่แค่ครึ่งเดียวไอตัวเนี้ยอู้แต่ว่าหน้าตาน่ากลัวแล้วก็มีปากที่ดู ยิ้มแบบแสยะน่ากลัวมากนี่ไงไม่ใช่ยิ้มเฮ้ยทำปากน่ากลัวโอเค เรามาดูกันว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับเจ้า ซิลเวอร์ sprunki horror รอบนี้เอาอะไรให้มันเป็นเหยื่อดีหมาป่า เป็นเหยื่อให้กับมันทดสอบ โอเค อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยขอสิงร่างหน่อยแล้วก็ไปกันเลย มาแล้วจ้ามาแล้วนี่ต่อยหนึ่งที แล้วก็ ต่อยโอ้ยต่อยสามเลยเหรอเพื่อจะเย็นโอ้มาขอเปิด ulti หน่อยแล้วกัน ulti ฉันคือก็กรีดนี่กระเด็นไปนู่นเลยอุ้ย ulti มันกรีดกระเด็นไปนู่นเลยนะครับอุ้ยโหดเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองสู้หน่อยสิ สู้กับใครเอ่ย สู้กับอ่ะปรสิตปรสิตโอเคเป็นไงเอ่ยถ้าสู้กับปรสิตมานี่ไอ้เจ้าปรสิตมานี่กรีดใส่หูใส่แกแตกซะเลยเอ้ยอ่ะมานี่มานี่ก็มานี่เนี่ยต่อยต่อยต่อย เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหถือว่าเอาไปไหนล่ะอ้าวโหดมากๆครับทุกคนโอเคงั้นรอบนี้เราเอาเจ้า horror ออกมาทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับทุกคน horror Sprunki ทั้งหมดเลยนะครับนี่เลยนะครับที่พี่เจฟลีมีนะตอนนี้มีอยู่6ตัวอยู่นะครับทุกคนใน นี่แน่นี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 ่ ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนโอเค นี่คือร่าง horror Sprunki เราจะจับคู่สู้กับอะไรเอ่ยเลือดขอดูเลือดหน่อย 30,000 30,000 เลือดก็ต้องสู้กับตัวที่มีเลือดประมาณ 30,000 ใกล้เคียงกันหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน มันจะได้ดูแบบว่าสูสีหน่อยอันนี้แหละเท่าไหร่7โอ้7เท่าไหร่เนี่ย700,000โอ้โหแกของอันนี้โคตรเยอะเลย โอ้สุด700,000ท่านี้อ่ะ80,000 30,000 80,000ก็พอได้อยู่นะครับ 90,000 เกือบแสนนะครับทุกคน โอ้โหถ้า Poppy Playtime เอ้าไม่มี Poppy ไปทางของเราเท่าไหร่ แสน โอเค มันต้องดูว่าความสามารถของมันจะโหดขนาดไหนครับ โอเค งั้นพี่เจฟลีขอเอามาสู้กับแก๊งนี้แล้วกันครับ อ่ะ สุ่มมาแล้วกันนะครับ เอาทั้งหมด 6 ตัวนะครับเปิดแบบ lucky block เลยแล้วกัน 1 2 3 4 5 6 นี่ โอเค เรามาเปิด lucky block ของซูโนมารีนี่ตัวแรกก็จะเป็นเจ้าปลา ตัวถัดมาเป็น Zookeeper กล่องถัดมาเป็น โอ้ยสูงขึ้นเรื่อยๆ ฉันคือแมงมุมซูโนมารีตัวถัดมายีราฟคอหัก ถัดมาเป็นโคอาล่าและถัดมาเป็นเจ้าวัวโอ้ยไม่ซ้ำเลยนะครับทุกคนอ่ะ โอเคครับทุกคนมา เรามาดูมันพร้อมกันนะครับว่าแก๊งของ Sprunki Horror ปะทะกับแก๊งของซูนอร์มาลี่น้องๆคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ย ใครคิดว่าแก๊งของ Sprunki Horror จะเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่าแก๊งของซูนอร์มาลี่จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2น้องๆเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับทุกคน เรามาดูพร้อมกันนะครับว่าใครจะชนะ 3 2 1 let's go เดี๋ยวไปฆ่าเองวะนี่ไอตัวนี้มันไม่ได้อยู่แก๊งฉัน โอ้ โทษทีละกัน โอ้ไหวไหมงับนี่ งับโอ้ไหวไหมเอ่ยไหวไหมเอ่ยโอ้ยโอ้ยไม่ฉันไม่ไหวแล้วเผื่อจะฟอกด้วยไอ้เจ้าปีศาจพวกนี้มันหัวจังวะเนี่ยโอ้โหยังไงไหวไหมนี่ต่อยต่อย horror สู้เขา Sprunki สู้เขา สู้ไหม Sprunki โอ้ยโอ้ยโดนต่อยรัวนี่เนี่ยโดนกระทืบกระทืบแห่แห่เพื่อนเขาแกตายไปหมดแล้วเหลือแกตัวสุดท้ายก็คือเจ้า Red Sprunki Horror แกไม่รอดแน่เจ้า Red นี่เนี่ยกระทืบกระทืบโอ้ยเจ้า Red อยู่ได้นานมากครับทุกคน5-1ปะเนี่ย ไอ้เจ้า Red โอ้เจ้า Red โอ้ตัวนั้นก็เหลืออยู่เหลืออยู่เหลืออยู่ ทำไมไม่ช่วยเพื่อนแล้วเนี่ย อ๋อมันมาสู้กับไอ้เจ้า horror นะครับไอ้เจ้าแผ่นสี่เหลี่ยมนี้ โอ้ยไอ้แผ่นสี่เหลี่ยมไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยแก แถมอยู่คนละพวกอีก โอ้น่าจะไม่ไหวครับทุกคน แก๊งของ Sprunki Horror น่าจะไม่ไหวอะทุกคนโอ้เหลือแค่นี้ละเรียบร้อยเหลือแค่ตัวนี้ละ ไอ้ตัวนี้ไหวไหมเอ๊ะมันมีเลือดปะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันไม่สู้ครับทุกคน มีเลือดไหม เดี๋ยวนะ เอ๊ะไม่มีเลือดปะเนี่ยไอ้ตัวนี้เดี๋ยวมีเลือดไหมเอ่ยทำไมเลือดไม่ลดเลย มีอยู่ครับแต่ว่าลดน้อยมากเลยนะครับ ดูเหมือนว่าน่าจะแพ้แล้วแหละแก๊งผู้ชนะก็คือแก๊งของซูโนมาลีโอ้เพราะว่าเลือดก็เยอะกว่าอยู่แล้วครับทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาล้างแค้นรอบหน้าฉันจะเอาพวกฉันมาเยอะกว่าเดิมในรอบหน้าฉันจะมาล้างแค้น โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟดีด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกัน EP หน้าครับบ๊ายบาย